และตอนนี้แนนอยู่กับน้องพีพีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพีพ
สวัสดีคีรับวันนี้แนนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้พี่พีคือเป็นวันเดินสายจริงๆ เห็นน้องได้สัมภาษณ์ในแบบหลายๆคลื่น แล้วก็หลายๆที่ด้วย
ครับผม
เรามีโอกาสได้คุยกับพีพีตอนเพลง I'll Do It How You Like It
ครับผม
อ่ะ แล้วก็แต่ว่าเพลงก่อนหน้านี้คือ Fireboy เออ
บอยบอย
มาเพลงนี้เหมือนกับว่าลุคของพีพีคือเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
ก็จริงๆก็แบบแบวๆไงวีนี้แบบแบวๆอะไรเงี้ยครับผม
มีความ soft ใส แต่คุณคุมโทนตั้งแต่แบบหัวจรดเท้าเลยนะ เล็บเล็บอะไรคือไม่หลุดเลย
ครับ ครับผมก็จริงๆแบบเหมือนเหมือนเราก็อ่ะ I do it how you like it กับ Fireboy เนี่ยก็จะใกล้ๆกันแล้วครับผมก็จริงๆแบบเขาก็ทางทีมก็คุยกันว่าแบบเอ้ยหรือเราปรับลุคนี้ไหมให้มีความใหม่ขึ้นอะไรเงี้ยไม่งั้นก็อ่ะแฟนๆอาจจะเดาได้ว่าเราจะใส่อะไรหรือว่าแบบจะเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยก็เลยเกิดมาเป็นโปรเจกต์นี้ครับผมลังเลครับแล้วก็ทั้งตัวเพลงเองทั้งตัว
อืม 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 ค่ะ
เอ็ม วี เองเราก็จะปรับใหม่ให้มันดูเป็นเป็นลุคใหม่ๆของพีขึ้นมาเพิ่มด้วยครับ
อืม ซึ่งคำว่าลังเลอ่ะ เราว่าหลายๆคนที่มองพีพีอาจจะรู้สึกว่าไม่น่าเคยเห็นพีพีใน moment ลังเล ถ้าเป็นเรื่องความรัก
อ่ะครับผม
เพราะว่าในในแบบในเอ่อข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยเขาบอกว่าพีพีอ่ะ
ข้อมูลนี้ใครให้คะเนี่ย
ที่ค่ายให้มาค่ะ บอกว่าคุณคุณเออเขาถามว่ากว่าจะเป็นเพลง
<laughs>
feel แบบตกหลุมรักแอบชอบเนี่ย คุณเคยมี feel นี้ไหมคุณบอกว่าคุณไม่เคยมีความรัก ไม่เคยมีใครเข้ามาเลย เพราะ
เพราะ
เพราะคุณเข้าหาเขาตลอด
อุ้ย
นี่ไม่ได้ไม่ได้พูดเอง
นี่คือทางค่ายส่งแล้วเนี่ย
อ้าวพีพีไม่ได้พูดหรอ
พี่อาจจะพูดไว้แต่พี่อาจจะลืมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
ไม่เคยค่ะพี่ไม่เคยก็จริงๆก็พี่ไม่เคยมีความรักอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยไม่รู้หรอกว่าแบบความรักเป็นยังไงหน้าตาประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมในห้องส่งเชื่อไหมคะ ไม่รู้จริงๆหรอ
ไม่รู้ความรัก
สมมุติสมมุติว่าพี่มีความรัก พี่จะเป็นคนที่แสดงออกเยอะไหม
ไม่เคยมีก็เลยงงอยู่เนี่ย
เลยเหรอพี่
ลังเลเลยเลยลังเลลังเลแบบวกวนวุ่นวือเลย
พี่
ฮะ
เดี๋ยวนี้เด็กปหนึ่งปสองคือร้องแบบทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
<laughs>
เราจะไม่มีความรักได้ยังไง
ก็เคยมีก็เคยมีครับผม
แล้วมันมีจังหวะแบบลังเลไหม
ก็มีจังหวะลังเลไหมอาจจะเป็นจังหวะแบบแรกๆมั้งเริ่มแบบว่าเราก็เริ่มแบบสับสนในตัวเองด้วยว่าอ่าลังเลกับตัวเราด้วยลังเลกับตัวเขาด้วยว่าเอ้ยเขาชอบเราหรือเปล่าแล้วเราอ่ะชอบเขาด้วยหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม อื
อืม
มอืม ซึ่งเพลงนี้เนี่ยพอเราได้ฟังแล้ว เราได้ฟังแบบครั้งสองครั้งเราก็คือมันสามารถร้องตามได้เลย
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้คือเป็นเพลงเออเป็นวันแรกที่ปล่อย เอ็ม วี ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับผม
ตอนนี้ แฮชแท็กลังเลเออ แฮชแท็ก พีพีกฤษฏ์ลังเล underscore เอ็ม วี ขึ้นอันดับหนึ่ง Twitter
อื
อ่าแล้ว
ม
Trending for Music ก็อันดับที่สิบเอ็ดนะคุณไม่ธรรมดานะ
เอ๊ตบมือให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันกดเอฟเฟกต์ให้เลยนะคะคุณ
ใส่เอฟเฟกต์ให้หน่อยได้ไหมคะ
แล้ววันนี้ที่เราพูดคุยกันใครมีคำถามอะไรอยากจะถามพีพีนะคะ ก็ แฮชแท็ก ลังเล x อี เอฟ เอ็ม ดี เจ Playlist ส่งคำถามมาได้เลย เดี๋ยวเราจะคอยอ่านแล้วก็สเกลคำถามมาถามน้องนะ
ครับ
อ่ะ พูดถึงเพลงลังเลนี่ได้พี่แอมอัจฉริยะมาแต่งให้
ครับผม
อันนี้ถือว่าเป็นเพลงที่เพลงที่สามแล้วป่ะที่พี่แอมแต่งให้พี
ใช่เพลงที่สามนะครับสองเพลงแรกก็จะเป็นเออรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วโคตรพิเศษครับผมอืม
อืม อืม เห็นบอกว่าจังหวะแรกที่แบบเหมือนคุยกับพี่แอมคืออยากได้เพลงที่มันมี groove
มี groove แล้วก็แบบมีความฟังง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็มีความแบบอาต่างจากสองเพลงที่ผ่านมาเพราะว่าอันนั้นก็จะมีความเซ็กซี่มีความแบบแซ่บๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็อยากทำให้มันดูน่ารักดู
อืม
soft ลงด้วยอย่างเงี้ยครับผม
อืม พี่แนนอยากรู้ว่าพอแบบเหมือนมีโจทย์ไปอย่างเงี้ย พี่แอมเขามีมาให้เราเลือกไหมหรือเขาส่งเพลงนี้มาเลย
ก็ที่จริงเราคุยกันก็มีมีให้เลือกนะครับที่จริงแบบส่งมาสอง draft สาม draft อะไรอย่างเงี้ยก็จะใกล้ใกล้ใกล้ๆกันนี่แหละแต่ว่าก็แตกต่างกันอยู่อะไรเงี้ยครับผมจนแบบอ่ะสุดท้ายมาเป็นตัวนี้เป็นลังเลเวอร์ชันนี้ครับผม
อืม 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 แล้วก็การทำงานกับพี่แอม เห็นพี่แอมบอกว่าพี่พีมีพัฒนาการเยอะขึ้นมากมี
ครับ
detail ของของเสียงร้องที่แบบมันละเอียดขึ้น
อืม
เราอยากรู้ว่าจากซิงเกิลที่แล้วหรือว่าระยะทางที่ผ่านมา คุณได้ไปทำอะไรเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลงมีไปเรียนเพิ่มหรืออะไรไหมทำไมมันถึงมีความแบบละเอียดมีความเนียนมากขึ้น
ก็จริงๆไม่ได้ทำเลยเลยเพราะว่าอย่างจมูกอะไรพี่ก็ไม่ได้ทำ
อันนี้รู้อยู่แล้วพี่พี
ใช่ไหม
คือน้องมันเบ้าหน้าฟ้าประทานอยู่แล้ว
แล้ว ไม่คือจมูกอะพี่ไม่ได้ทำแล้วก็แบบตรงเนี้ยพี่ก็รู้สึกว่าพี่ผอมลงไงหน้ามันเลยเข้ารูปพี่
ใช่
พอหน้าเข้ารูปใช่ไหมเสร็จปุ๊บมันเลยทำให้เสียงเราแบบแน่นขึ้น
เฮ้ยพี่พีมันเป็นมันคือยังไงนะ พี่แนนงงแล้ว แปลว่าตอนเนี้ยถ้าพี่แนนร้องเพลงไม่เพราะว่าพี่แนนอ้วนขึ้นเพราะว่าเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แก้มมันดึงใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าเป็นเพราะพี่แนนใส่เสื้อหนา
ไม่ใช่หรอ อ๋อเหรอ ถ้าสมมติว่าพี่แนนถอดปุ๊บพี่แนนจะร้องเพลงดีเลยเหรอ
มันโล่งเลย
เฮ้ยบ้าน่ะ
สาระอยู่ไหน <laughs> ไม่ใช่ครับก็จริงๆพี่ว่าด้วยประสบการณ์ด้วยแล้วก็
อืม
งานที่เราทำมันมีมากขึ้นด้วยครับผมเหมือนหลายๆงานที่เราเราก็เหมือนเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกับงานที่เราทำทำไปด้วยอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม
พอเราเริ่มทำงานเยอะขึ้นมีประสบการณ์เยอะขึ้นอะไรเงี้ยเราก็อาจจะ
อืม
detail กับสิ่งที่ตอนแรกเราเราอาจจะแบบมีความ panic กังวลนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอเราตัดพวกนี้ออกไปละเราเริ่มแบบโอเครู้แล้วว่าฉันจะต้องมาทำอะไรฉันจะต้องแบบมีอะไรบ้างต้องทำอะไรต้องลง detail กับอะไรอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้ตรงนี้มัน improve ขึ้นมาครับโดยที่พี่ก็ไม่ได้รู้ตัวนะพี่ก็ทำไปในหน้าที่ของพี่อะไรเงี้ย
อืม
จนอ่ะพี่แอมก็มาบอกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออขอบคุณพี่แอมเหมือนกันที่แบบมาทำโปรเจกต์นี้ให้เราด้วยแล้วก็เออขอบคุณที่แบบเออเห็นในพัฒนาการของเราด้วยอะไรเงี้ยครับอืม
อืมอืมร้องยากไหมเพลงนี้ถ้าเทียบกับเพลงอื่น
ร้องยากไหมเพลงนี้ก็ก็ถือว่ายากนะครับอืมก็ก็ก็พี่ว่าทุกๆเพลงมันมีความยากในแบบของตัวเองอยู่แล้วอย่างแบบสองเพลงแรกก็จะมีมีความแบบเสียงลมๆหน่อยอันนี้อาจจะแน่นขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยพี่ว่าความยากความง่ายมันก็แตกต่างกันแล้วแต่สไตล์เพลงที่ทำด้วยอะไรเงี้ยแล้วตัวเพลงมันก็ใหม่ด้วยสำหรับสำหรับคำว่าศิลปินอย่างเงี้ยเราเพราะเรามีแค่แบบสามซิงเกิลเองอย่างเงี้ยครับผมรวมเพลงนี้แล้วด้วยนะครับอืม
ๆอืม อืม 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 ก็ไม่ใหม่นะ เพราะเราก็ไม่ได้เคย
พอหน้าเราเก่าอย่างเงี้ย หรอ
no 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 เพราะเราไม่เคยว่างเว้นจากการเปิดเพลงของพี่เลย
อ่ ขอบคุณครับผม
เออเออ นะคะ เอ่อ พูดถึงเนื้อเพลง มันมีความลังเลแบบโคตรลังเลทุกทุกท่อนเลย
ครับ อืม
มีความตั้งแต่แบบท่อนแรกที่ขึ้นมา แล้วก็มีเอ่อหลายๆท่อนอย่างท่อนที่พีชอบที่สุด
อืม
คือท่อนที่บอกว่าอะไรคะ
อยากหลบตาแต่ก็กลัวจะเสียเวลาได้มองเธอ
นั่นดิ อยากหลบตา แต่ก็กลัวเสียเวลาที่จะได้มองเธอ
อืมเพราะว่าแบบเราเขินไงเราเขินเราก็แบบอยากหลบตาแต่พอเราหลบตาปุ๊บเราก็รู้ว่าเอ้ยเราก็ไม่อาจจะไม่ได้มองเขาแล้วนะแล้วเราไม่รู้จะได้มองเขาอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบคำอะไรพวกเนี้ยครับที่มันแบบมีความแบบสื่อถึงความลังเลอะไรอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับผม
จริง เอออยากจะบอกรักแต่ก็ไม่กล้า แต่ถ้าบอกช้ากว่านี้ก็กลัวจะไม่ทัน
เอออะไรอย่างนั้นนะครับผม
เออ
ใกล้แค่ไหนจะดูไม่น่าเกลียดอย่างเงี้ยอืม
ด้วยความที่แบบเหมือนคำมันเยอะอย่างเงี้ย มีปัญหาการจำเนื้อไหม
ก็มีนะครับมีพี่ว่าตรงจังหวะรัวๆดีมากกว่าที่แบบคิดแต่คิดแต่เคยตกคำถามอันเนี้ยยากสำหรับพี่เพราะพี่ปกติพี่เราร้องเพลงช้ามาตลอดแบบก็แบบมีเดียมบ้างช้าบ้างเร็วสุดก็ไฟเออร์บอยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอมาเจออันเนี้ยที่มันเร็วๆอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบช็อกนิดนึง
วันนี้จำได้ยัง เอ็มวีออกแล้ว
จำได้แล้ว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 
จำได้นะ ไม่มีลังเลไม่มีสับสนใดๆ
ไม่มีลังเลแล้วมีวุ่นๆนิดหน่อย
เออ แล้วก็ เอ็ม วี เพลงนี้ได้พี่ไมค์พิรัตน์มา เป็นการทำงานร่วมกันครั้งแรกไหมคะ
ครั้งแรกครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากทำไมอะ
เขินไหมตอนถ่าย
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นครับผมก็เขินไหมก็มีเขินบ้างอะไรเงี้ยจริงๆเพราะว่าเราไม่ได้สนิทกันเพราะว่าเราเราเพิ่งมาเจอกัน เอ็ม วี นี้คือ เอ็ม วี แรกเลยแล้วก็
อืม
ที่ที่พี่ได้เจอพี่ไมค์ได้ทำงานกับพี่ไมค์ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งก็รู้สึกว่าเอ้ยพี่เขาก็น่ารักมากๆแบบเราทำงานด้วยเราก็ประทับใจอะไรเงี้ยครับอย่างสลิงอันเนี้ยในในในซีนที่อยู่เงี้ยเนี่ยสลิงเงี้ยตัวเขาเองเขาเคยแบบมีประสบการณ์ถ่ายหนังแบบโหนสลิงอะไรต่างๆมาแล้วเขาก็เออมาสอนพี่ที่นี่ด้วยเพราะว่าแบบนี่ก็ครั้งแรกที่พี่ขึ้นสลิง
อืม อืมอืม เหรอเขาสอนอะไรคุณบ้าง
เขาแบบโอเคน้องพี่ต้องทำแขนอย่างนี้นะลองเอายกขาตรงนี้ขึ้นนะมันจะได้ไม่เจ็บนะแล้วก็นู่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำทริคอะไรต่างๆเนี่ยครับผม
อืม อืม ซึ่งใน เอ็ม วี เนี่ยก็จะเป็นคุณสองคนมีภารกิจร่วมกัน
ภารกิจ
ในการโจรกรรม
หัวใจ
เอ้ย ทำไม ทำไมสิ่งที่คุณพูดกันในเออ
ผิดสคริปต์เหรอ
เอ๊ะ มัน เขาบอกว่าคุณจะต้องเอาสมบัติครอบครัวคืนมานะ คุณบีบี
<laughs> ก็คือในเรื่องก็แบบเออเหมือนเขาก็จะไปแบบขโมยสมบัติครอบครัวของเขากลับมาอะไรอย่างเงี้ย
ครอบครัวคุณครอบครัวคุณ
ครอบครัวอ่ะครอบครัวหนูเหรอ
ครอบครัวคุณ
คุณมากี่รายการแล้วเนี่ย
ครอบครัวคุณเนี่ยเขาเขาเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลพิพิธภัณฑ์
เวอร์มากเวอร์มาก ใช่ที่ก็เขาเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลพิพิธภัณฑ์แล้วเขาก็แบบเออเหมือนให้เรามาช่วยเขาขโมยของอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออ แต่เดี๋ยวนะ ชุดที่คุณไปพิพิธภัณฑ์น่ะ ถามจริง
ง่ายง่ายๆง่ายๆเด็กปลอมตัวเนียนมากเดี๋ยวชุดหนูชุดหนูถ้าเทียบกับคนทั้งหมดน่ะกลมกลืน
กลืนสุดๆดูไม่ออกเลยอะว่าคนนี้คือพีพี
กลมกลืนกลมกลืน เห็นไหม basic มาก
เออจริงๆเนาะอืมอืมอืม
จริง ถ้าเราดูให้กลมกลืนมันจะกลมกลืน
ใช่ขน fur อะไรตอนก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขัดอะไร
เลยเลยเอ้ย ไม่ปกติ
อ่ะโอเค
<laughs>
พูดถึงในฉากซีนแบบว่าที่คุณต้องปฏิบัติภารกิจร่วมกันมันจะมีสัญญาสัญญาสองอย่างสัญลักษณ์สองอย่างที่เรารู้สึกว่ามันต้องมีความหมายอะไรนั่นเลยแอปเปิลกับรูปปั้น
อืม แอปเปิลกับรูปปั้น
อืม
รูปปะแอป แป๊บนึง
เดี๋ยวแอปเปิลอันนั้นอะคือแอปเปิลในพิพิธภัณฑ์หรือแอปเปิลจริงๆหรือแอปเปิลยังไง
อ่ะอ่ะ แอปเปิลอันนั้นนะคือเหมือนว่าเราเอามาลองว่าอันเนี้ยคือรูปปั้น
อ่า
คือเป็นการแบบว่าเราไปซ้อมซ้อมอย่างเงี้ยครับอืมรูปปั้นก็เป็นแบบรูปปั้นที่เราจะขโมยกลับมา
ซ้อมก่อน อืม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  อ่า
ก็ไม่รู้ว่าผู้กำกับเขาใส่สัญญาหรือเปล่าแต่ว่า ตอนเล่นก็คือพี่ไมค์กินแอปเปิลประมาณหกลูก เป็นเพราะว่าเออ
พี่ไม้หิวเหรอ
เปล่าเพราะว่ามันต้องเป็นซีนต่อจากที่หนูต้องทำแบบอ่ะอ่ะพาดพาดลงสลิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเออ
เออเออ
ล้มจริงบ้างอะไรบ้างหมุนบ้างอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็จะจะได้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมหกลูกไม่รู้ฟันเขาหักไปหรือยัง
หกลูกเลยเหรอ
ครับผม
พี่ไม้เต็มใจแหละพี่แนนเชื่อ
พี่ใหม่น่ารักครับ
แล้วก็มันจะมีช็อตหนึ่งที่แฟนๆอ่ะเขาเอาไปแบบว่าเหมือนขยายความตีความกันต่อเยอะมากก็คือฉากที่พี่ไม้อ่ะทำรูปปั้นหลุดมือ
อืม
สำหรับคุณมันหมายความว่าอะไร
คือจริงๆแบบเหมือนความตั้งใจของผู้กำกับเขาคือแบบเหมือนว่าแบบ เราเขาก็ไม่ได้สนแล้วว่ากับสิ่งที่เขาจะมาขโมยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าจริงๆแล้วความลังเลของเขาก็ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงมั่นใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ผู้กำกับบอกนะหนูไม่ได้พูด
อืม คุณพูดอะไรมันต้องแบบหารร้อย
หาร้อยเลยเหรอ
เออหารร้อยแล้วก็ต้องไป recheck กับค่ายอีกทีนึง
ได้
มีซีนใส่ชุดหนัง
ชุดหนังอ๋อ
ซึ่งตอน
อืม
I do it how you like it ก็คืออันนั้นเป็นชุดหนังสีแดง
อืม
อันนี้ชุดหนังสีดำใส่ยากไหม
อันนี้เป็นลาเท็กซ์ครับที่จริงเป็นเป็นยางใช่
หรอ แล้วมันต้องมันต้องหนืดหนืดไหม
ใส่ยาก ใช่มันหนืดใช่ไหมครับที่จริงต้องให้แบบคนจากทางร้านอะมาใส่ให้ด้วยเขาก็จะมี trick ครับผมเขาก็จะแบบเอาซิลิโคนเหลวอะราดตัวเราก่อนทาตัวเราเหมือนโลชั่นอย่างเงี้ยครับ
หรอ
แล้วก็ยัดเข้าไปกรึบอย่างนี้เลยแล้วอย่างของพี่ไม้มันเป็นของหนูมันจะเป็นแบบแค่ท่อนบนอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะมันเป็นแบบเหมือน
ฮะ
bodysuit อย่างนี้ของพี่ไม้มันเป็นทั้งตัวเลยอะที่มันลามไปถึงแบบขาด้วยอะ
อืม แปลว่าพี่ไมค์ก็ต้องลาดซิลิโคนทั้งตัวก่อน
ทั้งตัวแล้วก็ใส่เข้าไปใช่ไหมครับแล้วจริงๆเขาจะมีแบบเขาจะเป่าลมอ่ะ
อืม
เข้าไปแล้วพอเป่าลมเข้าไปปุ๊บพอมันพองแล้วเขาดึงออกปุ๊บมันฟรึดลมไล่ออกแล้วมันปรึบเข้าไปเข้าแบบข้างในตัวเลยอะ
เฮ้ยนี่คือความรู้ใหม่นะเพราะเราก็ดูแล้วเราก็ มันจะใส่เข้าไปยังไงวะ
ยากมากใส่ยากมากครับแล้วก็ร้อนมากๆด้วยในซีนซึ่งแบบเออเราแบบ
เออ อืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรแบบยอมเขาเลยเพราะว่าแบบของพี่แค่ท่อนบนพี่ก็ร้อนมากแล้วอย่างเงี้ยแล้วแต่ของพี่ขนาดเนี่ยมีแววมีรอยเว้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับมันก็ยังช่วยระบายอากาศของเขาคือทั้งตัวไปถึงขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืม อืม อืมอืม
อืมเขาก็เต็มที่มากครับ
เออว้าวมากแล้วก็เปลี่ยนหลายชุดมากด้วยนอกจากชุดอ่าชุดเขาเรียกอะไรนะลาเท็กซ์ใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็จะมีชุดที่น้องเต้นเป็นสูทสีแดง
ใช่ ใช่เป็นสีแดงครับ
อ่าแล้วก็อีกชุดนึงก็คือชุดที่เป็นเสื้อหนาว
เสื้อหนาวเป็นเสื้อหนาวแบบชุดแบบ เหมือนในจินตนาการเราเหมือนซีนหนาวๆเนี่ยมันจินตนาการว่าแบบเราได้อยู่กับเขาเป็นแบบความคิดของเราความฝันของเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีชุดนี้ที่ใส่มาด้วยวันนี้ครับ
อืม อ่าที่ใส่ไปพิพิธภัณฑ์
อืม
แบบเนียนๆ
แบบเนียน
ใช่ <laughs> เออเห็นบอกว่าเพลงนี้มีท่าเต้นด้วย
ๆครับผม
ท่าเต้นแบบเมื่อกี้พี่แนนแอบส่องตอนพีพีไปกับพี่เป้มา
อืม ครับ
พี่แนนงงมือมากเลยอะแบบ แต่เด็กเจนเนี้ยจะถนัดกับการแบบเล่นมืออะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับผมก็จริงๆมันแบบเป็นเหมือนแบบเต้น TikTok อะไรเงี้ยมันก็จะใช้แบบช่วงมือเยอะมันก็จะเป็นขวาก่อนนะคิดได้แต่คิด
เออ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  อ
เนี่ยอ่าแค่นี้
ืม
และบางที
แล้วบางที
เก็บไปฝัน
เก็บไปฝัน
เรื่องเธอกับฉันอีกแล้วไง
แล้วไง
อ่า
ทำไมเรื่องเธอเรื่องเธอกับฉันอีกแล้วไงอะไรเงี้ยมันไม่มีแบบ
อันนี้เป็นแบบอุ้ยเจ็บไหม
สงสารโตนะ
อ๋อคิดว่าคิดฝันแบบ มันเหมือนว่าเราฝันไงแต่ฝันเรื่องอะไรก็ต้องแบบแล้วแต่คนไง
เออ ละมุนละไม
ละมุนละไมอะไรเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวเราลองไปแบบว่าแกะท่ากันดูได้นะคะ
ครับผม
ซึ่งอ่ะตอนนี้เดี๋ยวให้พีพีพูดอะไรถึงคนที่กำลังลังเลอยู่ในเรื่องของความรัก
หุยมีช่วงอย่างนี้ด้วยเหรอ
อยากให้พีพีอ่ะแนะนำเขาหน่อยว่าต้องทำตัวยังไงเราจะแบบจัดการกับความลังเลในหัวใจเรายังไง
จัดการกับความลังเลในหัวใจเราไงอ่ะถ้าพูดในมุมมองพีถ้าสมมติเป็นพีพี่ก็รู้สึกว่า เราต้องเราถ้าเป็นพีพีจะเคลียร์ไปเลยเราต้องเคลียร์กับตัวเองก่อนว่าใช่หรือเปล่าสำหรับเราใช่ไม่ใช่เพราะอะไรไม่ใช่เพราะอะไร
อืม
หรือว่าเอาจริงหรือเราเรารู้สึกจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่แบบเอ้ยมันเป็นแค่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะครัชอะมันเป็นความแบบความแบบหลงใหลหรือเปล่ามันเป็นแค่แบบเอ้ยเราแค่แบบชอบเขาเล่นๆหรือเปล่าเรารักเขาจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราต้องเคลียร์กับตัวเองก่อนแล้วก็ไปเคลียร์กับฝั่งนู้นไปด้วยว่าแบบ เออเขาเขาคิดกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบเออไม่เสียเวลาอะไรกัน
อืม แต่ถ้าเราไม่กล้าจริงๆอ่ะ
เราไม่กล้าจริงๆก็
ไม่ใช่ทุกคนจะมีความมั่นใจแบบพีอ่ะ
คิดเก็บไปคิดแล้วบางทีเก็บไปฝันแล้วก็ฟังเพลงลังเลค่ะ
<laughs> ก็ฟังต่อไปจนกว่าจะกล้า
อืมครับผม
เนาะเออ
เพราะว่ามันแล้วแต่คนจริงๆพี่ว่าเออก็บอกมาแล้วว่าเอ้ยก็ควรทำยังไงให้กล้าอะไรเงี้ยเพราะว่าวิธีมันหลากหลายมากคนเราก็แบบมีหลายแบบอะไรเงี้ยจริงๆถ้าเป็นพี่พี่รู้สึกว่าเออเรากล้าที่จะทำไปเลยดีกว่าเราอย่าเอาเวลาที่เราแบบ
อืม
มีแบบ คือเวลามันก็มันก็มีเยอะนะครับแต่หมายความว่าแบบสมมติเราเด็กอย่างเงี้ยเราก็คิดเรามีเวลาเยอะแต่จริงๆแบบเวลามันไม่ได้มีเยอะเลยจริงๆแบบวันวันหนึ่งเรา ทำอะไรหลายอย่างมากแล้วก็แบบ คือไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นมะรืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นหรือมันจะมีอะไรมีความสุขไหมในวันพุธอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออถ้าเป็นพีพีก็อยากจะทำทุกๆวันทุกๆช่วงของเวลาอะไรเงี้ยให้คุ้มค่าที่สุดแล้วก็แบบมีความสุขกับมันให้มากที่สุดครับ
อืมนี่คือพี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 กฤษฏ์สวยงามค่ะมงลง
หนูจบดีไหมคะ
เดี๋ยวขอแวะมาอ่านคอมเมนต์หน่อยได้ไหมเนี่ยคนอุตส่าห์มาดูน้องเยอะแยะเลยนะคะ มีคอมเมนต์อะไรที่เราอยากให้พีพีแบบพูดถึงไหมมีไหมคะทีมงานใน TikTok ด้วยนะ มีป่ะ ไม่มีหรอ TikTok ไม่มีอ๋อไม่ขึ้นอ๋อขอดูใน Facebook หน่อยได้ไหมคะ Facebook น้องพีพีคิดดีจริงๆค่ะ ไอดอลที่แท้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เออขับเวนส์เดย์ <laughs> พี่พีเคยมีปัญหาหัวใจไหมเอาจริงๆแบบคนที่หน้าตาดีอย่างเราอะ
พี่ว่าพี่แบบกินผักผลไม้เยอะปัญหาหัวใจก็อาจจะไม่มีไงเพราะว่าช่วง
เพราะว่าแบบมันสูบฉีดดีใช่ไหม
ใช่แล้วช่วงนี้วัยพี่ก็แบบยี่สิบสามอะไรเงี้ยพี่ว่ามันต้องตอนสี่สิบอะไรเงี้ย
โอเค เออ
ก็อาจจะมีปัญหาบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคแล้วก็แบบแบบอย่างเรื่องคือ overall สุขภาพเราก็คือดีตอนเนี้ย
ใช่เพราะว่าพี่เลือดกรุ๊ปบีด้วยไง
อ๋อเลือดกรุ๊ปบีก็คือแต่เลือดกรุ๊ปบีเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีเขาจะมีความเสี่ยงในการที่จะแบบอกหักเยอะนะ
ด้วยแล้วก็แบบเป็นเพราะเอ่อราศีของดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง
เอ๊ะ
เลือดกรุ๊ปบีไหมคะ
พี่นันว่าไม่น่าใช่นะ
แล้วก็บีครับแล้วก็บี <laughs> เอาปัญหาหัวใจใช่ไหมปัญหาหัวใจปัญหาหัวใจ
เออมีไหมมีไหม
ปัญหาหัวใจมันก็มีคือพี่ว่าชีวิตคนเรามันคงไม่ได้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยไปตลอดหรอกครับมันก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่เราก็แบบมีความทุกข์บ้างเศร้าบ้างผิดหวังสมหวังบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมพูดถึงความรักแล้วคุณจะต้องปัดป่ายกระโปรงให้มันแบบ
เพราะว่ามันพันตรงนี้ไงหนูก็จะอ่ะสวัสดีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออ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 โอเค มีโอกาสไหมที่เราจะได้เห็นพีพีหวนคืนจอกลับมาแสดง
ก็มีครับที่จริงมีโปรเจกต์กับทาง จี ดี เอช ครับผมก็เดี๋ยวในปีนี้ภายในใกล้ๆเนี้ยแหละครับเดี๋ยวก็จะประกาศแล้วครับ
เนาะ
อืม
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นเหมือนกัน
ช่วงนี้คุณงานเยอะมากเลยอ่ะพีพี
เยอะมากครับเยอะมากคือมันเป็นช่วงใกล้แฟนมีตด้วยแล้วก็มีซ้อมแฟนมีตมีโปรโมทเพลงแล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์กับทาง
อืม
จี ดี เอช ด้วยก็คือแบบหลายอย่างมากครับ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยช่วงนี้เหนื่อยจริงๆ
แล้วทำยังไงให้เรายังแบบคุณ energy ไม่ drop เลยนะ
ก็พี่ว่าจริงๆเรามาทำงานเราเราก็อยากจะเต็มที่แหละครับผมเหมือนทุกคนทีมงานทุกคนเขาก็เต็มที่ตัวเราเองถ้าเราไม่เต็มที่มันก็แบบอ่ะมันก็ไม่ได้ไงมันก็ไม่แฟร์กับพี่ๆเขาด้วยเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเขาก็เหนื่อยคนที่ตามเรามาด้วยตากล้องช่างไฟดาดาเขาเหนื่อยกว่าเราอีกอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออเราเรามาทำงานแล้วพี่ก็อยากเต็มที่กับหน้าที่ของพี่ให้มากที่สุดครับ
อืม อืม จริงสำหรับเรื่องความรักใดๆพีพีอาจจะถ่ายทอดแล้วก็มีความลังเลตามเพลงนะคะในการถ่ายทอดของน้องแต่ว่าเรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องอื่นๆในชีวิตเขาเป็นคนหนึ่งที่ไม่ลังเลเลยจริงๆที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับแฟนๆนะคะ
ขอบคุณครับ
และนี่คือพีพีกฤษฏ์นะคะเดี๋ยวเราฟังลังเลพร้อมกันค่ะขอบคุณพีพีนะคะ
ขอบคุณครับ